ผม หั่งเพิ่นไล่หั่งอยู่เสาใหญ่หั่งเดียวให้หมด เห็นหั่งบ่ นี่แหละให้หมดนี่เริ่มแล้วทีนี้ แต่เรื่องมีแดงเลี้ยงเขามีมารุ่นนี่แหละแต่ว่าบ่มีไปเฮ็ดจริงๆจังๆจากเทื่อเนาะว่า ไปเบิ่งในบ้านนา2กับผมมีสาระดีมาฝากพี่น้อง คือเขากับผมมื้อนี้ก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนกับผมน้องมีช่องเกษตรบ้านนา2กับผมมีสาระดีมาฝากพี่น้อง คือเขากับผมมื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งมดแดงครับเนาะอันนี้ ไม่ใช่มดแดงที่ไปหาแย่ตามป่าตามเขากับผมอันนี้เป็นมดแดงที่ผม ลองเลี้ยงเบิ่งกับผมอันนี้ก็เป็นถือว่าผ่านกับผมนี่ครับผม อันนี้ผมลองแย่เบิ่งมื้อเช้ากับผมว่า ผมลองทดลองเลี้ยงเบิ่งเนาะผมก็ให้เขากินอาหารเนาะพวกเศษอาหารที่เหลือเนาะ นี่ครับผม นี่ไฟเบิ่งว่าเลี้ยงอะไรบ่ครับที่ไฟเบิ่งนะเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะครับผมทีนี้ผมลองเลี้ยงดูนะแค่ต้นเดียวครับผมต้นเดียวได้นี่ ต้นเดียวแค่ห้างเดียวกับผมได้ประมาณครึ่งโลอยู่นี่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวจะได้โครงการใหม่เลยครับผมจะไปจะทำการเลี้ยงมดแดงขายต่อไปในเมืองทรงแล้วนี่ ครับผมเป็นโครงการใหม่นะ อันนี้มีมาต้นเลยแหละ ที่เขาเลี้ยงต้นหลายเจ้าแหละแต่ว่าผมบ้านเฮาไม่ไปเลี้ยงแบบจริงๆจังเนาะ ต่อไปนี้ผมจะมีโครงการใหม่แหละผมจะทำเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยงมดแดงขายต่อไปในนี้นะ เบิ่งว่าสิผ่านบ่แต่ว่าผ่านนะว่าลองเลี้ยงเบิ่งต้นหนึ่ง ที่ไปเบิ่งกับผู้เสือผมอยู่ต้นลำไยครับผมมาไปเบิ่งกับผม วิธีง่ายๆนะผม นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ครับผม นี่เป็นกกลำไยครับผมที่เลี้ยงไปครับผมเนาะนี่เห็นบ่นี่เป็นเศษอาหารบ่นี่ เป็นเศษอาหารที่เรากินไม่หมดเราก็มาวางไว้ให้ มดแดงได้กินต่อเห็นไหมนี่ไว้เป็นเศษอาหารเศษ อาหารทุกอย่างเนาะเห็นบ่แม่พี่น้องเห็นบ่ เอามาวางไว้ให้เพิ่นว่ากับผมบ่นี่เป็นเศษปูเศษอาหารทุกอย่างแหละเศษอาหารเกี่ยวกับที่เรากินเหลือเนาะเห็นบ่นี่ บ่นี่มีน้ำพร้อมบ่นี่เขากำลังคาบอาหารขึ้นห้างขึ้นเห็นบ่นี่ บ่นี่อันนี้ก็เป็นน้ำนะอันนี้เป็นน้ำให้เพิ่นลงมากินมาเอาให้บ่นี่เป็นน้ำ เห็นบ่นี่มดแดงเต็มเลยเห็นบ่ นี่พี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นกระป๋องที่ได้เศษอาหารเหมือนกันเห็นบ่นี่ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นกำลังพา หมู่ฝูงเพิ่นลงมาเอาให้บ่เนาะเอาอาหารขึ้นไปกินกับผม เมื่อเสาร์แย่ห้างข้างเทิงกับผมเมื่อเสาร์ลองเบิ่งห้างเดียวกับผม เห็นบ่รู้สึกว่าจะมีไข่นะให้หมอเต็มถาดเลยเมื่อกี้เมื่อเสาร์กับผม วันนี้นี่ไม่น้อยวันนี้ เป็นการทดลองง่ายๆก่อนเนาะว่าจะได้ผลไหม ในสุดก็ได้ผลครับผมว่าการเลี้ยงมดแดงก็ไม่ยากเลยก็ไม่ง่ายเนาะถ้าเราเอาใจใส่ดูแลเขาแล้วก็ว่าเนาะ พี่น้องนี่แหละ ต่อไปก็จะได้ ตัดต้นกล้วยทิ่มครับผมนี่จะได้ปลูก อันต้นไม้ใส่ซะนี่ ได้หาซื้อต้นลำไยมาปลูกชมพู่มาปลูกกับผมเพราะว่าจะได้ หามดแดงมาปล่อยบ่มดแดงหามาจากไหนผมไม่ยากกับผมก็หามาตามภูนี่แหละตามภูตามผากับผมได้เลยโครงการใหม่แล้วเริ่มแล้วทีนี้ แต่เรื่องมีแดงเลี้ยงเขามีมารุ่นนี่แหละแต่ว่าบ่มีไปเฮ็ดจริงๆจังๆจากเทื่อเนาะว่า ไปเบิ่งใน YouTube เนาะศึกษาเบิ่งกับผมก็ลองทดลองเลี้ยงเบิ่งกับผมนี่แหละ ว่าได้ผลจริงๆครับผมเห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ไข่งามกับผมเสาแย่เบิ่งครับ หุ่นแย่หังเทิงเสาเห็นบ่แย่หังบุญละเดี๋ยวมันบังต้นไม้เนาะเนี่ยบ่เห็น ผม หังเพิ่นไล่หังอยู่เสาแย่หังเดียวเห็นบ่ เห็นน้องเห็นหังบ่พุ่นเห็นบ่นี่แหละเห็นบ่นี่ หังเห็นบ่รังมดแดงเห็นบ่นี่ เราเป็นการทดลองครับผมท่านผู้ชมเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นไหมนี่เต็มเลยมดแดงครับผมว่าเพิ่นลงมาหาอาหารเพิ่นเนาะ ลงมาหาอาหารเศษอาหารในบ่นี่นี่บ่นี่ที่เฮาทิ่มไว้นะเห็นบ่นี่เป็นกระป๋อง เป็นกระป๋องเดี๋ยวต่อไปสิทำแบบดีๆอยู่อันนี้จะได้ หาพวก กระจงพวกกระจาดมาวางไว้เนาะให้เพิ่น มาขึ้นกินเอามาวางไว้ตรงนี้แหละ โอเคครับเป็นความรู้ดีมาฝากกันครับผมคนที่สนใจเนาะ อยากจะเลี้ยงมดแดงก็ลองดูครับผมโอเคครับแม่พี่น้องบ๊ายบาย ว่าเฮาตัดต่อคลิปบ่มาแต่ปลาบ่นี่แหละของแท้เลย จากต้นสดที่บ้านให้บ่นี่หน้าบ้านเลยเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่เฮือนหน้าเฮือนเลยผม เด้อพี่น้องเด้อครับผมคันบ่เชื่อนี่เห็นบ่นี่ ดูสิ